เรียนอาจารย์ประจำรายวิชานะคะ ดิฉันนางสาว Tippawan Sowan ค่ะ วันนี้นะคะจะนำเสนอในหัวข้อการนำเสนอข้อมูลค่ะ การนำเสนอข้อมูลนะคะ เป็นการนำเอาข้อเท็จจริง ข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ที่เก็บรวบรวมมาจัดให้เป็นระเบียบนะคะ หรือเราอาจจะกล่าวได้ว่าวัตถุประสงค์สำคัญของการนำเสนอข้อมูลนะคะ ก็เพื่อจะนำข้อมูลที่เก็บรวบรวมได้มานำเสนอ หรือว่าเผยแพร่ให้กับผู้ที่สนใจข้อมูลนั้นๆทราบนะคะ หรือสามารถนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ ได้ค่ะ การนำเสนอข้อมูลนะคะ เป็นขั้นตอนของการเตรียมข้อมูลให้พร้อมสำหรับการวิเคราะห์หรือว่าการแปลความหมาย หรือว่าจะเป็นการสรุปผลของข้อมูลนะคะ เพื่อนำเอาสารสนเทศนั้นไปใช้นะคะ โดยทั่วไปนะคะ การนำเสนอข้อมูลอาจจะทำได้ สอง ลักษณะใหญ่ ๆ ก็คือ หนึ่ง นะคะ การนำเสนอข้อมูลอย่างไม่เป็นแบบแผนค่ะ หมายถึงการนำเสนอข้อมูลที่ไม่มีกฎเกณฑ์นะคะ เป็นการอธิบายลักษณะของข้อมูลตามเนื้อหาของข้อมูลนะคะ การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของบทความหรือว่าจะเป็นข้อความเรียงนะคะ และการนำเสนอข้อมูลนะคะในรูปแบบของกึ่งตารางค่ะ แบบที่สองนะคะ ก็คือการนำเสนอข้อมูลอย่างเป็นแบบแผนค่ะ หมายถึงการนำเสนอข้อมูลที่มีกฎเกณฑ์นะคะ การนำเสนอข้อมูลประเภทนี้ที่นิยมใช้กันก็คือ การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของตารางนะคะ หรือว่าการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของกราฟและแผนภูมิค่ะ สำหรับตัวอย่างวันนี้นะคะ เราจะยกตัวอย่างแบบที่สองนะคะ ก็คือ การนำเสนอข้อมูลอย่างเป็นแบบแผนค่ะ เราจะใช้แผนภูมิรูปวงกลมนะคะ แผนภูมิรูปวงกลมคืออะไรนะคะ ก็คือแผนภูมิที่ใช้แสดงด้วย รูปวงกลม โดยจะแบ่งวงกลมออกเป็นส่วนๆนะคะ จากจุดศูนย์กลางของวงกลมนะคะ นิยมคิดข้อมูลให้เป็นในรูปแบบของร้อยละ หรือว่าทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ แผนภูมินะคะเราก็สามารถทำได้สองแบบก็คือใช้มือวาดแล้วก็ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ เราก็จะทำให้ดูทั้งสองวิธีเลยนะคะ เรามาดูวิธีแรกกันเลยค่ะ ก็คือหนึ่งนะคะวิธีและขั้นตอนการทำแผนภูมิแบบมือนะคะ ใช้มือวาดนะคะค่ะ อันดับแรกนะคะเราก็คำนวณสัดส่วนของแผนภูมิวงกลมนะคะ ข้อมูลที่ได้มานะคะก็จะเป็นข้อมูลตัวเลขแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราได้ข้อมูลตัวเลขนะคะ เราก็จะนำข้อมูลตัวเลขมาเรียงกันเป็นแถวนะคะ โดยจะเรียงจากจำนวนมากไปหาจำนวนน้อยนะคะ เมื่อเราเรียงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเอาตัวเลขทั้งหมดนะคะมาบวกกันเพื่อที่จะคำนวณหายอดรวมของข้อมูลนะคะ จากรูปนะคะก็เอา หนึ่งหมื่นสี่พัน นะคะ บวก เก้าพันหกร้อย บวกกับ เจ็ดพันสองร้อย นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบข้อมูลที่เรามีนะคะ อันนี้บวกกันเสร็จแล้วนะคะ ยอดรวมก็คือ สี่หมื่นแปดพัน ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาคำนวณหาเปอร์เซ็นต์ของยอดรวมแต่ละตัวกันค่ะ โดยจะใช้ยอดรวมเป็นตัวหารนะคะ จากรูปนะคะเราก็จะเอา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะคะ ไปหารกับ สี่หมื่นแปดพัน นะคะ เราก็จะได้ ศูนย์จุดสาม ค่ะ เอา เก้าพันหกร้อย นะคะ ไปหารกับ สี่หมื่นแปดพัน นะคะ จะได้ ศูนย์จุดสอง ค่ะ แล้วก็หารแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบจำนวนที่ข้อมูลของเราเลยนะคะ เมื่อคำนวณเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมาคำนวณหามุมเพื่อใช้ในการวาดวงกลมต่อนะคะ โดยจะนำเปอร์เซ็นต์ที่หาได้นะคะ ไปคูณกับ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ จากรูปนะคะเราก็จะได้ ศูนย์จุดสาม นะคะคูณกับ สามร้อยหกสิบ องศา เราก็จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ศูนย์จุดสอง คูณ สามร้อยหกสิบ องศาคูณ เราก็จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบสอง นะคะ เราคูณจนครบข้อมูลที่เรามีนะคะ โดยวิธีนี้นะคะเราก็จะตรวจทานโดยนำเอาตัวเลขที่ได้นะคะมาบวกกัน ถ้าได้เท่ากับ สามร้อยหกสิบ มันก็แปลว่าเราทำถูกต้องนะคะ ถ้าได้น้อยกว่า สามร้อยหกสิบ หรือว่าได้มากกว่า สามร้อยหกสิบ ก็คือเราต้องกลับไปรีเช็คว่าเราคูณตัวเลขผิดหรือเปล่านะคะ อุปกรณ์ในการทำแผนภูมิวงกลมนะคะ เราก็จะใช้วงเวียนในการวาดนะคะ หรือว่าถ้าไม่มีนะคะ เราใช้วัตถุทรงกลมก็ได้นะคะ เช่น หรืออาจจะเป็นเหรียญเหรียญที่เราใช้นะคะ หรือว่าเป็นกระป๋องหรือว่าเป็นแก้วที่มี ทรงกลมนะคะ เราสามารถใช้แทนกันได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็วาดรัศมีจากตรงกลางนะคะ แล้วก็ลากไปยัง ขอบของวงกลมเลยนะคะ โดยใช้ไม้โปรเจคเตอร์หรือว่าไม้บรรทัดก็ได้นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะเราก็ใช้ครึ่งวงกลมนะคะ วัดแล้วก็วาดเส้นตามองศาที่เราหาได้เลยค่ะและพอ เสร็จแล้วก็จะได้ตามรูปเลยนะคะ เมื่อเราขีดเส้นแล้วก็วาดเส้นองศาครบแล้วนะคะ เราจะระบายสีหรือว่าเขียนลวดลายหรือว่าเติมคำลงไปในแผนภูมิของเราก็ได้นะคะ แต่ว่าการระบายสีนะคะจะทำให้เราเห็นข้อมูลได้ชัดเจนกว่าการเขียน เมื่อคำนวณเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ตามรูปนี้เลยนะคะ จะแบ่งออกเป็นสีๆแล้วก็มีองศาชัดเจนนะคะ เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับวิธีที่หนึ่งนะคะก็คือใช้มือวาดนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีที่สองกันเลยค่ะ เป็นการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ทำนะคะ ส่วนตัวเราใช้โปรแกรม PowerPoint ในการทำนะคะ ค่ะ แล้วก็มามาดูวิธีกันเลยค่ะ เข้าโปรแกรม PowerPoint นะคะ จากนั้นคลิกที่คำว่าแทรกนะคะ แล้วก็เลือกคำว่าแผนภูมินะคะ แล้วก็เลือกวงกลมนะคะ จะมีแผนภูมิหลากหลายให้เราเลือก แล้วก็เลือกแบบที่เราชอบได้เลยนะคะ โปรแกรมจะเชื่อมกับ Excel อัตโนมัตินะคะ เมื่อเราเลือกแผนภูมิวงกลมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมี Spreadsheet ปรากฏขึ้นให้เรานำข้อมูลของเรานะคะ ไปแทนใน Spreadsheet หลังจากนั้นก็ สามารถปิด Spreadsheet ได้เลยค่ะ ถ้าเราต้องการตกแต่งแผนภูมิให้สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะ แล้วก็ มาดูวิธีกันเลยค่ะ เมื่อต้องการที่จะแสดงซ่อนหรือว่าจัดรูปแบบสิ่งต่างๆ เช่น ชื่อแกนหรือป้ายชื่อข้อมูลนะคะ ให้คลิกที่คำว่าองค์ประกอบของแผนภูมินะคะ หรือเมื่อต้องการเปลี่ยนสีหรือสไตล์แผนภูมิอย่างรวดเร็วนะคะ ให้เลือกคำว่าสไตล์แผนภูมินะคะ หรือว่า เมื่อต้องการแสดงหรือว่าซ่อนข้อมูลในแผนภูมินะคะ ให้คลิกตัวเลือกคำว่าตัวกรองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะแล้วก็ยกตัวอย่างมานะคะ จะเป็นใช้วิธีโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ เรามาดูโจทย์กันเลยค่ะ โจทย์ก็คือ จำนวนนักเรียนที่ชอบแต่ละวิชาจากนักเรียน หนึ่งร้อย คนนะคะ โดยชอบวิชาภาษาไทย สิบห้า คน วิทยาศาสตร์ ยี่สิบ คน คณิตศาสตร์ ยี่สิบห้า คน ภาษาอังกฤษ สิบสอง คน และก็วิชาศิลปะ ยี่สิบแปด คนนะคะ เมื่อเราได้ข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเข้าโปรแกรมนะคะ เพื่อที่จะสร้างแผนภูมิวงกลมค่ะ อันดับแรกนะคะ คลิกที่คำว่าแทรกนะคะ จากนั้นเลือกคำว่าแผนภูมิค่ะ อันดับสามก็คือเลือกคำว่าวงกลมนะคะ เพราะว่าวันนี้เราทำเป็นแผนภูมิวงกลมค่ะ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ ใน Spreadsheet Spreadsheet ก็จะปรากฏขึ้นนะคะ ให้เราแทนข้อมูลต่างๆลงไปนะคะ เมื่อแทนข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ โปรแกรมก็จะคำนวณเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แยกสีให้เราเลยนะคะ เราจะใช้เวลา เราจะใช้เวลาไม่นานนะคะ เมื่อเทียบกับ การมานั่งวาดเองนะคะ โอเคค่ะ เรามาสรุปแผนภูมิวงกลมของเรานะคะ ก็คือมีคนชอบภาษาไทยนะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิทยาศาสตร์นะคะจะเป็นสีแดง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คณิตศาสตร์สีเขียว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภาษาอังกฤษ สีม่วงนะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิชาศิลปะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะเป็นสีฟ้าค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ